ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ พบกับ ซีเกม Sightseeing กับดิฉันพนิกาวานิช คุณผู้ชมคะว่ากันว่าถ้าใครมาเมียนมาและไม่ได้มาไหว้พระเจดีย์ชเวดากองก็ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ เพราะฉะนั้น ซีเกม Sightseeing วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วค่ะ พระเจดีย์ชเวดากอง ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวพม่าค่ะ
พระเจดีย์ชเวดากองเรียกเป็นสำเนียงพม่าว่าชเวตะโกงแปลว่าทองคำแห่งเมืองตะโกงชื่อเก่าของนครย่างกุ้งหรือย่างโกงค่ะองค์พระเจดีย์สร้างอยู่บนเนินสูงกลางเมืองกว่าจะเดินขึ้นไปได้ก็เหนื่อยพอดูค่ะแถมยังต้องถอดรองเท้าเดินเหมือนวัดทุกแห่งในเมียนมาอีกด้วยดีที่ปัจจุบันทางการเมียนมาทำลิฟต์แก้วทันสมัยไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมพระเจดีย์แห่งนี้แล้ว ชาวพม่าเชื่อกันว่าพระเจดีย์ชเวดากองเป็นพุทธสถานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนอกเหนือจากในอินเดียตามตำนานเล่าว่าพ่อค้าชาวมอญสองพี่น้องเดินทางไปค้าขายที่อินเดียพบพระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้ได้เพียง 49 วันแล้วเกิดความเลื่อมใสจึงถวายอาหารแด่พระองค์พระพุทธเจ้าจึงให้พระเกศา8เส้นเป็นของตอบแทนพ่อค้าทั้งสองนำพระเกศาธาตุกลับมาสร้างเจดีย์สูง 44 ศอกและขุดลึกลงไปอีก 44 ศอกบรรจุพระธาตุไว้กราบไหว้บูชามาจนถึงทุกวันนี้นับเป็นเวลาได้กว่า 2,600 ปีมาแล้วค่ะ แต่แน่นอนว่าพระเจดีย์ชเวดากองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ไม่ได้สูงเพียง 44 ศอก กษัตริย์พม่าทุกพระองค์ทรงยึดธรรมเนียมที่จะบูรณะพระเจดีย์ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนปัจจุบันเจดีย์แห่งนี้สูงถึงเกือบ100 เมตรค่ะ พูดถึงพระเจดีย์ชเวดากองคนไทยส่วนใหญ่ก็ต้องนึกถึงทองคำจากอยุธยาที่ว่ากันว่าถูกล้อมมาทำเจดีย์ชเวดากองในสมัยเสียกรุงจริงอยู่ค่ะที่พระธาตุแห่งนี้ส่วนยอดตั้งแต่ที่เป็นทรงปลีกล้วยขึ้นไปฉาบด้วยทองคำทั้งหมดหนักรวมถึง 8 ตันและยังประดับส่วนฉัตรและธงหางหงส์ด้วยระฆังทองคำ 4,016 ใบเพชรน้ำเอกรวมกว่า 1,800 กะรัตทับทิมชั้นดีอีก 83,000 เม็ดแถมยังประดับยอดด้วยเพชรเม็ดงามน้ำหนักถึง 70 กะรัตแต่ทั้งหมดเป็นอัญมณีที่มีค่าที่ถวายเป็นพระพุทธบูชาด้วยแรงศรัทธาของกษัตริย์พม่าหลายยุคหลายสมัย ที่สำคัญการบูรณะพระเจดีย์ครั้งใหญ่ล่าสุดมีในสมัยกษัตริย์หญิงเฉินซอปู้ชาวมอญตั้งแต่เมื่อกว่า 300 ปีมาแล้วจึงไม่มีทางที่ทองจากอยุธยาจะผสานผสมเข้ามาอยู่ในพระเจดีย์ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะรอบๆพระเจดีย์ชเวดากองจะเห็นชาวพม่ามากราบไหว้บูชาแล้วก็ขอพรพระเจดีย์กันทั่วไปนะคะแต่ว่าตรงนี้ค่ะเป็นจุดขอพรยอดฮิตค่ะ
ตามตำนานเล่าว่าที่ตรงนี้กษัตริย์พม่าทุกยุคทุกสมัยใช้ในการบวงสรวงสักการะพระเจดีย์รวมถึงขอพรก่อนออกรบทำให้ปัจจุบันคนพม่านิยมมานั่งสวดมนต์ขอพรจากพระเจดีย์กันตรงนี้มากที่สุดค่ะรวมถึงเป็นจุดที่มีการนำของมาวางบวงสรวงพระเจดีย์มากที่สุดด้วยโดยของบูชายอดนิยมก็คือกล้วยและพัดเพราะทั้งสองสิ่งนี้เป็นของเย็นใช้ดับร้อนถวายพระธาตุแล้วจะทำให้จิตใจสงบชีวิตก็ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ นอกจากจุดอธิษฐานจิตที่มีคนมากที่สุดพุทธศาสนิกชนที่มานมัสการพระเจดีย์จะกระจายกันอยู่รอบๆสวดมนต์ขอพรนั่งสมาธิหรือแม้แต่มาถวายของแก้บนทั้งที่ฐานพระเจดีย์หรือศาลารายและวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสารพัดปางเนื่องจากพระเจดีย์องค์นี้มีลักษณะตันไม่สามารถเดินเข้าไปได้ค่ะจะเข้าถึงพระเจดีย์ได้ใกล้ที่สุดก็เพียงฐานชั้นในแต่ให้เฉพาะชายชาวพม่าที่มีบัตรอนุญาตเท่านั้นผู้หญิงและชาวต่างชาติหมดสิทธิ์ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าชเวดากองเป็นสถานที่ที่มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติแต่มาถึงที่นี่แล้วคุณจะรู้ทันทีค่ะว่าไม่ใช่พระมหาเจดีย์ชเวดากองยังคงคลาคล่ำไปด้วยชาวพม่าจากทั่วทุกสารทิศที่ตั้งใจมากราบไหว้พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองสักครั้งหนึ่งในชีวิต เรียกว่าแม้ศรัทธาของชาวพม่าในปัจจุบันจะไม่ได้แสดงออกผ่านการถวายทองคำและอัญมณีเหมือนกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตแต่ดอกไม้ธูปเทียนและเสียงสวดมนต์ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พระเจดีย์ทองแห่งเมืองย่างกุ้งคงเสน่ห์อันเปี่ยมมนต์ขลังแห่งศรัทธาไว้ได้อย่างไม่เสื่อมคลาย